กติกาการแข่งขันในประเภทบินผาดโผน เวลาในการแข่งขันทั้งหมด 2 นาที 30 วินาที หากเครื่องบินตกและยังไม่หมดเวลาสามารถนำเครื่องบินบินต่อได้จนหมดเวลา บ่วงที่ใช้ในการแข่งขันมีทั้งหมด 3 ขนาดโดยมีคะแนนดังนี้ บ่วงใหญ่ที่สุด 10 คะแนน บ่วงขนาดกลาง 20 คะแนน บ่วงขนาดเล็กที่สุด 30 คะแนน กรณีเครื่องบินชนบ่วงและตกในระยะ 2 เมตรจะไม่ได้คะแนน ทีมใดทำคะแนนบวกกันมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สมาคมจะเตรียมเครื่องบินที่จะใช้ในการแข่งขันให้ทีมละ 2 ลำเท่านั้น แต่ละทีมสามารถนำเครื่องบินมาเองได้ 1 ลำ แต่จะต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการก่อนทำการแข่งขัน กติกาการแข่งขันประเภทความคิดสร้างสรรค์สวยงามบินได้ การให้คะแนนแบ่งเป็นคะแนนสร้างสรรค์สวยงาม70%คะแนนบินได้30%โดยคะแนนสร้างสรรค์สวยงามจะได้จากกรรมการมวลชน 30 ท่าน คัดเอาทีมที่ได้คะแนนสูงสุด 5 ทีมติดอุปกรณ์การบินเพื่อแข่งรอบชิงชนะเลิศต่อไป ทำการแข่งขันการบินโดยบินพร้อมกัน 5 ลำ กำหนดเวลาการแข่งขัน 2 นาทีหรือ 120 วินาที โดยมีคะแนนระหว่างการบินดังนี้ หากบินได้ 120 วินาทีได้ 30 คะแนน บินได้ 100 วินาที 25 คะแนน บินได้ 80 วินาที 20 คะแนน 60 วินาที 15 คะแนน 40 วินาที 10 คะแนน และ 20 วินาทีได้ 5 คะแนน หากบินได้ไม่ถึง 20 วินาทีถือว่าบินไม่ได้จะไม่ได้คะแนนจากการบิน บินเหนือบริเวณพื้นที่ที่กรรมการกำหนดและเมื่อบินครบ 2 นาทีจะต้องนำเครื่องบินกลับลงในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น หากไม่สามารถนำเครื่องบินกลับในบริเวณที่กำหนดได้ไม่มีการให้คะแนนบิน นำคะแนนสร้างสรรค์สวยงามและคะแนนบินได้มารวมกันทีมใดได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ชนะ กติกาการแข่งขันประเภททิ้งสัมภาระตรงจุด บินทิ้งสัมภาระไม่ต่ำกว่าความสูงที่กรรมการกำหนดเหนือเป้าหมาย เมื่อทิ้งสัมภาระแล้วเครื่องบินต้องห้ามตกในบริเวณที่กำหนด ทิ้งสัมภาระได้เพียง2 ครั้งนับคะแนนครั้งที่ดีที่สุดเท่านั้น กรณีคะแนนเท่ากันทีมที่ใช้เวลาน้อยที่สุดเป็นทีมชนะ เวลาในการแข่งขัน2 นาที 30 วินาทีถ้าเครื่องบินตกและยังไม่หมดเวลาสามารถส่งเครื่องบินบินต่อได้จนหมดเวลา การตัดสินทีมที่ทิ้งสัมภาระลงในวงที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ชนะ กรณีทิ้งสัมภาระลงนอกวงคะแนนกรรมการจะวัดระยะจากจุดกึ่งกลางวงคะแนนถึงจุดที่สัมภาระตกเพื่อหาผู้ชนะตามลำดับ สมาคมจะเตรียมเครื่องบินที่จะใช้แข่งขันให้ทีมละ2 ลำเท่านั้น แต่ละทีมสามารถนำเครื่องบินมาเองได้1 ลำแต่จะต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการก่อนทำการแข่งขัน กติกาการแข่งขันประเภทบินนานแข่งขันพร้อมกันครั้งละ5 ทีม ต้องบินเหนือบริเวณพื้นที่และความสูงที่กรรมการกำหนด เครื่องบินตกหรือสันนิษฐานว่าตกถือว่าสิ้นสุดการแข่งขัน เครื่องบินที่ใช้แข่งขันจะเป็นเครื่องบินที่สมาคมจัดให้เท่านั้น หากเครื่องบินตกบนสิ่งก่อสร้างหรือค้างบนต้นไม้หรือสิ่งใดๆให้ถือว่าเครื่องบินตก ทีมที่บินได้นานที่สุดเป็นผู้ชนะตามลำดับ
เอาละครับท่านผู้ชม